ชอบรุ่นน้องผู้ชายทำตามนี้ เป็นคำถามที่มีคนมาคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ถ้าเกิดใครที่ต้องการคำตอบเฉพาะก็สามารถตั้งคำถามนะครับไปที่โปรไฟล์แตะที่คำถามแล้วก็พิมพ์มาได้เลยมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเวลาที่เราเป็นรุ่นพี่เนี่ยตอนเราเรียนอยู่เนี่ยมันจะดูห่างกันเนาะปี2ปีดูห่างกันแล้วแต่จริงๆแล้วด้วยความที่ห่างกันแค่ปี2ปีเนี่ยยังดูไม่แตกต่างแต่ในขณะที่ผู้ชายคนที่คุณชอบอะนึกตามนะครับนึกตาม ผู้ชายที่คุณชอบเนี่ยอาจจะมีเพื่อนเขามาชอบใช่ไหมหรือมีรุ่นน้องมาชอบใช่ไหมแต่คุณเนี่ยเป็นรุ่นพี่ เฮ้ยมันจะดูแตกต่างแต่คุณอาจจะคิดว่าโอ้ฉันเสียเปรียบรุ่นน้องรุ่นเพื่อนเขาแน่เลยไม่ได้ใกล้ชิดไม่ได้แบบ ดูสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมอย่างที่ผมบอกนะว่ามันสดใสร่าเริงอยู่แล้วคุณอายุต่างกันแค่ปี2ปีอย่าไปคิดมากครับแต่สิ่งที่คุณได้เปรียบและรุ่นน้องผู้ชายจะนึกถึงคุณเป็นอันดับแรกนั่นก็คือความไม่ง้องแงงความเป็นผู้ใหญ่ที่คุณมีนั่นเองอย่างคลิปที่ผมพูดไปก่อนนั้นเนี่ยที่เกี่ยวกับแอบชอบรุ่นพี่ผู้หญิงอย่างเงี้ย นั่นแหละประสบการณ์ที่ผมได้รับนะครับก็คือเราจะรู้สึกมองผู้หญิงคนที่เข้ามาหาเรามาจีบเราซึ่งตอนนั้นน่ะผมเองก็มีนะครับรุ่นพี่ที่มาชอบเราเพราะว่าในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเราเล่นกีฬาด้วยอะไรประมาณนี้ก็จะมีคนที่มาชอบเราบ้างถึงจะนับคนได้เลยนะว่ามีกี่คนแต่ก็มีแหละนั่นแหละโอเคดังนั้นเนี่ยผมเลยมีประสบการณ์จะมาเล่าให้ฟังว่าตัวเราเองเนี่ยเวลาตัวผมเองนะเวลาชอบรุ่นพี่คือรุ่นพี่ที่เข้ามาเรารู้ว่าเขามาจีบหรือเขาส่งจดหมายมาหรือเขาบอกเพื่อนเรามาหรือเขาบอกเพื่อนของเพื่อนน้องของน้องน้องของเพื่อนอะไรไม่รู้อะแต่นั่นแหละสรุปก็คือทำให้เรารู้ว่าอ๋อคนเนี้ยมาชอบเรานะคนเนี้ยมาจีบเรานะสิ่งที่ตัวผมเองคิดก็คือเอ๊ะคนนั้นคือใคร อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนสิว่าใครใช่ไหมพอเราเริ่มรู้อ๋อคนนั้นคนนี้เพื่อนก็ชี้ว่าเอาคนนั้นแหละคนนี้แหละสิ่งตามมาก็คือโอเคมีโอกาสเข้าไปพูดคุยกันในบางครั้งบางโอกาสเราจะมองแล้วว่าผู้หญิงคนเนี้ยดูเป็นผู้ใหญ่ดีเรารู้สึกถึงความที่เขาอะสามารถที่จะให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะความอบอุ่นพลังบางอย่างให้เราได้อะเราก็อยากเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไปอ้อนรุ่นพี่ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยรุ่นพี่ที่ขี้งอนอะไรเยอะไปหน่อยเนี่ย นั่นคือข้อเสียเปรียบนะครับข้อแรกเลย ถ้าเกิดคุณเป็นรุ่นพี่ผู้หญิงคุณจะต้องเป็นผู้ใหญ่มากพอและให้ความอบอุ่นให้กำลังใจเขาและสิ่งตามมานะครับตามก้นกันมาติดๆเลยก็คือข้อที่2คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่เข้าใจผู้ชายคนนั้นในวงเล็บนะครับ อย่างเจาะจงอย่างแท้จริงอย่างต่อเนื่องทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นทำไมในวงเล็บสำคัญมากนะคือเขาอาจจะฟังเราแต่แบบฟังเป็นงั้นๆแหละอีกวันนึงพอเราพูดเรื่องนี้เอาลืมไปแล้วคือเรื่องอะไรก็ถามใหม่ว่า เรื่องอะไรนะเมื่อวานมันเหมือนแบบไม่ค่อยสนใจเราอ่ะนึกภาพตามออกใช่ไหมแล้วก็ผู้ชายเนี่ยชอบหมกมุ่นทำอะไรบางอย่าง ไม่ใช่18บวกนะครับผมกำลังจะพูดถึงหมกมุ่นแบบกีฬาก็แบบเล่นบาสอย่างผมเนี่ยตอนนั้นผมเล่นบาสเกตบอลแบบจริงจังมากกับบาสเล่นทุกเย็นเล่นทุกเวลาหรือว่าบางคนอาจจะแบบแต่งรถชอบแต่งรถมอเตอร์ไซค์แบบบึ้นๆถอดตรงนั้นออกถอดตรงนี้ออกหรือว่าไปชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาหรือยุคนี้เล่นเกมก็จะแบบหมกมุ่นในสิ่งนั้นอยู่ซึ่งเขาจะทำอย่างนั้นไม่ได้ตลอดชีวิตไม่ได้นานหรอกครับมันจะเป็นช่วงของเขาอะเล่นบ้างเบื่อบ้างเปลี่ยนไปไปชอบรถบ้างไปชอบกีฬาบ้างไปชอบนู่นนี่นั่นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเป็นข้อที่2นะก็คือเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังทำณตอนนั้นเว้ยเขาอาจจะแบบโหทำไมดูบ้าจังเลยทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไปวุ่นวายกับเกมทำไมผู้ชายคนนี้คือเล่นแต่บอลเล่นแต่บาสเล่นแต่วอลเล่อย่างเงี้ยคือสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่แตกต่างไงถ้าเกิดคุณเข้าใจโดยที่คุณอาจจะไปนั่งเชียร์คุณเห็นไหมนักบาสบางคนเนี่ยเล่นบาสเล่นบอลเนี่ยเฮ้ยมีสาวๆไปนั่งเชียร์มีเพื่อนมีแฟนไปนั่งเชียร์นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เขาน่ะรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยใส่ใจเขาว่ะเฮ้ยคนเนี้ยรับฟังเขาว่ะเฮ้ยคนเนี้ยเข้าใจในสิ่งที่เขาทำว่ะไม่ใช่ว่า เล่นบอลเหรอก็เล่นไปสิเล่นบาสเหรอก็เล่นไปสิแล้วก็คุณก็อาจจะแบบไปทำอย่างอื่นโดยที่แบบไม่สนใจเลยไม่ถามเลยว่าวันนี้ไปทำอะไรมาเป็นยังไงบ้างหรือว่าเวลาเขาเล่าให้ฟังอันนี้คือกุญแจนะครับเวลาเขาหมกมุ่นอ่ะเขาจะชอบมาเล่าให้คนที่เขารู้สึกดีด้วยฟังหรือคนที่เขาคุยด้วยได้เนี่ยฟังเช่นเขาอาจจะเล่าให้กับรุ่นน้องที่มาจีบเขาเขาอาจจะเล่าให้กับเพื่อนที่มาใกล้ชิดเขาหรือเขาอาจจะมาเล่ากับคุณที่เป็นรุ่นพี่ผู้หญิงเขาแต่ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยฟังเขาฟังเหมือนผ่านๆแต่ถ้าเกิดคุณใช้ข้อ2ก็คือ เข้าใจเขาอาจจะหยอดคำถามนี่กุญแจนะครับก็คือควรจะหยอดคำถามตอบว่าเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะทำไมล้มล่ะแล้วเวลาชุดบาสอ่ะทำไมชอบเล่นตรงนั้นตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นอะไรที่รับฟังและเจาะจงด้วยไม่ใช่แบบฟังมันผ่านเฉยๆดังนั้นถ้าเกิดคุณแอบชอบรุ่นน้องผู้ชายอยู่ให้ทำ2ข้อนี้ได้เลยครับ